นี่ทำไมไม่ปล่อยพวกเราออกไปอ่ะ
ใช่ทำไมไม่ปล่อยพวกเราออกไปอ่ะ ปล่อยพวกเราออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ รู้ไหมว่าด้านล่างมันมีอะไรอ่ะ เออเออเออต้องขอโทษด้วยนะ คือ เขาบอกให้เราสั่งปิดอ่ารถไฟใต้ดินอ่ะจะต้องขอโทษด้วยนะ
โอ๊ยทำไมไม่ปล่อยเดี๋ยวพวกเราออกไปอ่ะ คนติดอยู่นี่ตั้งเยอะตั้งแยะ
โทษแบบนี้เราต้องหาทางออกเองแล้วล่ะ แบบนี้มันไม่ได้นะ จะมาขังพวกเราไว้ด้านใต้นี้ไม่ได้อ่ะ อันยองสวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ วายเค เยียกี้นะคะทุกคน ก็วันนี้มาอยู่กับไอนะคะเล่น Roblox กันอีกแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับนายมะม่วงนะคะทุกคน ซึ่งอ้าวมะม่วงหายไปไหนอะฮัลโหล
ลงลงมาแล้วซอมบี้เทียบเลยเขาขังเราไว้ตายตรงนี้
เราต้องหาทางออกนะมะม่วง ยังไงก็โอ้โหซอมบี้เยอะเลยอะยังไงเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าตำรวจนะปิดประตูทางอ่ารถไฟใต้ดินนะคะ ทุกคน ซึ่งทางด้านล่างคือมีซอมบี้เต็มไปหมดเลยอะโอ้โหตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสู้กับซอมบี้อิชเราต้องโดดหนีมันเพราะว่าเลือดซอมบี้ไหลเต็มพื้นไปหมดเลย ถ้าเราเหยียบเราอาจจะกลายเป็นซอมบี้ก็ได้มะม่วงนะเข้าไปอยู่แทนได้ยังไงอะ
ผมเดินมานานแล้วเร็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 ว
ทางนี้ไปไม่ได้แฮะประตูมันเสีย ตรงทางนี้เหรอ โอเค อุ้ยซอมบี้อยู่ในห้องอ่ะอุ้ยดีนะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจัดการได้ ขอบคุณนะคะ ไปเร็วๆๆๆโอ้โหมันดักทุกที่ทุกทางเลยทุกคนมะม่วงรอฉันด้วยสิ
ผมโดน ผมโดนกินละโดนกิน
คุณก็กลายเป็นซอมบี้สิทั้งนั้นน่ะโอเคปาเราต้องรีบทางออกดีกว่า
ไก่พัด
ระวังโดนช็อตนะมะม่วง ถ้าช็อตแล้วนายหัวอาจจะฟูฟ่องละอองฟิวก็ได้
ดูหน้าผมเลย
ไว้ <laughs> ไม่ได้ตายเพราะว่าโดนสายมะม่วงเมื่อกี้เธอบล็อกฉันอ่ะ เห็นไหมฉันตายเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโม
เกี่ยวสิเมื่อกี้เธอยืนอยู่ตรงทางฉันกระโดดพอดีเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่จ้ายไม่จ้าย
โม โอ้เกี่ยว
โอเค โดดต่ออึชอุ้ยเอ้ยด้านล่างมีซอมบี้ด้วยค่ะทุกคนดูนั่นสิมะม่วงมันไล่ตามเราเลยอ่ะไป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 เอ้ยมะม่วงมะม่วงมะม่วงต่อยหน้ามันต่อยหน้ามันต่อยมันหนีหนีหนีอ้าวมะม่วงโอ้ยมะม่วงโดนซอมบี้กินอีกแล้วทุกคนมะม่วงตั้งใจโดดดีๆเร็วได้ยินเสียงปืนเต็มไปหมดเลยอะค่ะทุกคนเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะต้องสู้กับซอมบี้อยู่แน่ๆเลยอะไปดีกว่าอุ้ย
โอ้ เดี๋ยวนะ สถานเขียว
อะไรอะ ไม่นะ
เอ้ยช่วยฉันด้วยฉันโดนซอมบี้กัด
เออฉันช่วยนายไม่ได้หรอกอุ้ยเราต้องรีบไปทางนี้มะม่วงเร็วๆเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอ้าวมะม่วงอ้าย
เหยียบซาก ผมรอดละผมไปละลาโลกละบายบาย
มะม่วงฉันสงสัยอ่ะฉันเริ่มเกิดอาการสงสัยแล้วนายมานี่สิเดินกลับมาเดี๋ยวนี้และนายลองดันฉันดูซิว่ามันดันกันได้ไหมฉันรู้สึกว่ามันแบบ ใช่จริงๆด้วยอะที่จะตุยแหละรอบนี้เพราะว่านายบล็อกฉันอ่ะมะม่วงนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโมโมโมคุณขี้โม
แย่มากค่ะทุกคนแย่มากแย่มาก
อ่ะ
เอาทางนี้ไปไม่ได้อ่ะต้องขึ้นละต้องขึ้นบนรถไฟมะม่วงโอ้โหในนี้ก็ยังมีแบบว่าซากซอมบี้เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนมีกระเป๋าเดินทางของโอ้ยหนุ่มออฟฟิศเออฉันโดนกัดละมะม่วงฉันโดนกัดละจะกลายเป็นซอมบี้อ้าว
อ้วกไหมอ้วกอ้วกอ้วกก็ดีนะ
ไม่ได้จะอ้วกเขาเรียกว่ากำลังกลายพันธุ์จากซอมบี้
ไก่ล่างไก่พันธุ์บ้าบออะไรไร้สาระ
<laughs> กำ
ซอมบี้มีจริงซอมบี้มีในโลก
หลังจากที่เราออกมานะคะทุกคนตรงทางรถไฟก็จะมีเหมือนแบบเป็นน้ำเขียวๆอะไรไม่รู้อะอาจจะเป็นน้ำสารเคมีที่แบบว่าเราหยดปุ๊บแล้วอาจจะกลายเป็นซอมบี้สุดแซ่บปั๊บอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน
เกาหลีกิมจิของเสียบเนี่ยของเสียบ
โดดดีๆอึดอย่างนั้นล่ะโดดมาอีกอึดอย่างนั้นล่ะเออกระโดดได้นี่ก็เก่งนี่
กิมจิของเสียบเนี่ยของเสียบ
เอ้ยอย่าดันฉันสิมะม่วงมะม่วงทำไมตายต้องดันฉันนะ
ของเสียบของเสียบ
ไปไปไปเร็วๆอุ๊ยแขนอะไรอะมะม่วง
ซอมบี้ยักษ์
อุ๊ย
ของเสียบเนี่ยของเสียบ
แปลว่าไม่ได้มีแค่ซอมบี้ตัวเล็กตัวเดียวค่ะทุกคนอาจจะมีแบบเป็นบอสก็ได้อะมะม่วงไปไหนแล้วอะฮัลโหล
ไปกระไดแล้วมากระไดแล้วกระไดกระได
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงไปไปรอฉันด้วยสิโอ้โห ตรงบันไดก็ยังว้า
เป็นดักแอสซินคีดคุณจากบันไดเนี่ยแหละ
อึด เงียบๆแล้วหายตัวได้มะม่วงอยู่ไหน คุณทำอะไรคุณเป็นบ้าอะไรของคุณ
แอสซินคีดนั่นแหละผลกรรมด่าคนอื่นว่าบ้า
ต้องตั้งใจโดดนะคะอุ๊ย
ดัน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 
ไปไปอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันนายนี่นิสัยไม่ดีเลยเกมนี้ไม่น่ามี hitbox เลยอะทุกคน <laughs> นายมะม่วงแบบสบายเลยอะไปไปมะม่วงอุ้ยตรงนี้มีซากซอมบี้ตกลงบันไดด้วยเปิดประตูเออเราด้วยเราด้วยเราด้วยเราขึ้นไปบนรถไฟทำไมก่อนประตูมีให้เข้าก็ไม่ขึ้นเกมนายมะม่วงฉันมาแล้วอึชนายอยู่ตรงไหนอะตอนนี้น่ะ
เข้ารถไฟมายัง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วตอนนี้กำลังหลบน้ำสีเขียวอยู่
มาหน้าขบวนเร็ว
อึช
หน้าขบวน
เดี๋ยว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 สมาธิสมาธิอึช save เฮ้ยอะไรอะโอ้ไม่นะเจ้าหน้าที่ตำรวจโดนดึงหัวโอ้ my god เออตายแล้วหน้าขบวนแล้วไงต่ออุ้ยอ้าวเดินเข้ามาหน้าขบวนแล้วทำไมมาอยู่เนี่ยมะม่วงเราฉันด้วยอันนี้อะไรอะสีฟ้าฟ้าเออ บางพี่เจอลาวาทุกวันเลยนะเออมะม่วงโดนกี่ไปแล้วจ้าเดินตรงนี้ดีกว่าไหมอะแล้วโดดมาตรงนี้มันจะได้ใกล้ๆเอยโอเคตรงนี้นะคะทุกคนรางรถไฟขาด
โอ้
เพื่อนผลัก เพื่อนผลักอะ
โฉหน้าหน้าโฉหน้าหน้า
คือแบบที่แบบว่าดันเพื่อนได้นี่มะม่วงชอบมาเลยค่ะทุกคนนะมะม่วงจะแบบว่าชอบแกล้งนี่มีตาซอมบี้ด้วยออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป <laughs> ผลกรรมของการกลั่นแกล้งต้องโดนอย่างนี้ body block ค่ะ body block บล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้ <laughs>
เหยียบหัวข้ามได้โว้ยเฮ้ยเข้าไปในปากซอมบี้งำ
อุ้ยซอมบี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคนน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่แขนขาตรงหน้ารถไฟอีมันอ้วกออกมาด้วยเราต้องเข้าไปในปากมันเหรออุ้ยมันดูดเราเข้าไปเขียวอือเลยอะอันนี้อะไรอะมะม่วงอุ้ยรถไฟ
มันกินคนมันกินทำไมคนตัวใหญ่จังเลย
มันกินรถไฟเข้าไปด้วยค่ะทุกคนเออ แล้วก็มีคนด้วยตายแล้ว
ดาดีดำดิม ดาดีดำดำดำเดมดำโด
เราต้องรีบออกไปจากลำไส้กระเพาะอาหารและร่างกายของเจ้าซอมบี้ดูเขาอารมณ์ดีนะคะทุกคนกับการที่โดนกินเข้าไปอย่างเงี้ย
ดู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  ถ้าผมโดนกินบ่อยแล้วผมมันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
<laughs> สำหรับคลิปเราก็คือไม่โดนกินไม่ใช่ช่องเราวายเหยียบก็ไม่โดนเดินก็ไม่ถูกน่าขำจริงๆเอ้ย
ดูว้า คุณลองเหยียบดิคุณลองเหยียบดิคุณลองนี่ดูผมเนี่ย original original เซียน
เดินไปสิถ้า original น่ะถ้าเซียนก็เดินไปสิ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่
ในมะม่วงเขามีสเต็ปอะทุกคนดูสิเราต้องรีบเดินไปก่อนในมะม่วงเขาทุกคนไม่งั้นในมะม่วงจะผลักเราอุ๊ยสีน้ำตาลแบบนี้คุ้นๆจังเลยอะอะไรเนี่ยทำไมสีน้ำตาลอ๋อนึกว่าแบบอยู่ในลำไส้ที่ไหนได้เราออกมาแล้วค่ะทุกคน
ห้องใต้ดินห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
โอเคอึชหูยทาง
เราจะพ้นเรื่องเรื่องท้องเรื่องโดนกินเรื่องขี้บ้างไหม
ฉันก็ไม่รู้มันจะโดนกินแบบนี้บ่อยไหม
อะไร
<laughs> อึช อึชมะม่วง
อะไรจะโอ้ยโอ้ย
ทางมันชันมากค่ะทุกคนมันเป็นทางที่แบบว่าเหมือนแบบซอมบี้บุกมาแล้วแบบว่าเอ้ยนี่ไงเป็นรูจริงอุ้ยรู อ๋อ
ไม่รู้
เป็นรูเป็นรูจริงๆด้วย
โอ้ยมีคน ไส้ไหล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 
โอ้ my god ซินดี้ทำไมอะทำไมเธอไม่บอกฉันว่าเธอมาหาผู้ชายดูสิซินดี้โดนกัดไส้ไหลหมดเลยค่ะทุกคนอุ้ยด้านบนมะม่วงดูสินี่ซอมบี้หรือสไปเดอร์แมนเออ
ซอม ซอมบี้ โอ้ ดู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  ดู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  การลิขสิทธิ์
ซอมบี้มันกลายพันธุ์จนแบบว่ามันเกาะกำแพงได้เหมือนจิ้งจกกับแมงมุมเลยอะแล้วพวกเธอเป็นอะไรมากไปเนี่ยไอคิดว่าเราใกล้จะถึงทางออกแล้วนะคะทุกคนมะม่วงฉันอยากกลับบ้านแล้วแต่ว่าถ้าเรากลับบ้านไปบ้านเราก็น่าจะมีแต่ซอมบี้เราไปดาวอังคารกันเถอะ
ไม่หรอก
อุ๊ยมีรถด้วยมีรถมีรถมีรถมะม่วง
โอ้เอาเพื่อนไปแล้ว
เราเรานั่งได้ไหมอะฉันขึ้นด้วยได้ไหมอะ
เฮ้ยผมโอ้ยค้นละคันคนละคันโอ้
ไม่ได ไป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 ขึ้นรถค่ะทุกคน
โอ้โอ้เอาเอาเอาผมตกเหวตาย
ไป นั่งรถโกคาร์ทไปเลยค่ะทุกคนเอาขึ้นเอออุ้ยว้าว รถแรงมาก
โกคาร์ทยังไงวะคุณ
มันรถมันเร็วมันแรงมากเลยค่ะทุกคนมะม่วงช่วยฉันด้วยฉันถอยหลังฉันขับถอยหลัง โอ้ยอุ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 ้ยมือซอมบี้อุ้ยขับถอยหลังอุ้ยเบรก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  เบรกเออตกเลย วู้ฮู้ ไปเลยไปเลยนี่หลบมือซอมบี้นี่ขับรถไปบรืนเอออย่างนั้นแหละอุ้ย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 ซอมบี้อุ้ยอุ้ยรถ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 อ่ะรถตีลังกาอุ้ยเบรกอี ตกลงไปแล้วจ้ามันยากตรงขับรถนี่แหละมะม่วงฉันว่าค่อยๆขับค่อยๆขับเชื่อฉันเชื่อฉันเชื่อฉันอุ้ยอุ้ยมือซอมบี้โอ้โห มือซอมบี้จับรถไอแบบพังไปเลยอ้าวชนเพื่อน
โอ้ยใครมันมันขวางทางวะ
ชนเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงบล็อกไม่ให้ไปหรอก
โอ้ยอ้าวชนซอมบี้ตายอ่ะยากจังเลยตรงนี้อ่ะ
ไม่ ไม่ให้ไป
โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้เราโดนกระโดดมาถึงตรงนี้ใช่ปะแล้วรถเราอยู่ตรงแบบประมาณมุมเนี้ยถ้าเราจะแบบว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็คือก็ตกอ่ะไอ้ก็เลยตัดสินใจโดดลงรถแล้วก็เดินมาเลยคุณอยู่ไหนรอฉันด้วยสิฉันเดินแล้วยากมากทุกคนคือตรงนี้ไอกับนายมะม่วงคือแบบว่าใช้เวลาแบบว่า ยี่สิบสามสิบ นาทีได้ทุกคนนายมะม่วงคือแบบว่าหัวร้อนไปแล้วรอบหนึ่งมะม่วงรอฉันด้วยฉันวิ่งมาแล้วฉันจะโดนซอมบี้กัดมะม่วงรอด้วยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะโอเคค่ะทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงตรงนี้ได้โดยที่แบบว่าด่านขับรถยากที่สุดในชีวิตเลยฮัลโหล เลือกเอาเลยว่าเราจะอยู่บ้านหลังไหนในมะม่วงอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าบ้านที่แบบว่าปลอดภัยที่สุดในตอนนี้สีชมพูก็สวยแฮะ
เข้าสีเขียว
เข้าไม่ได้ โอเคค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะสำหรับการหนีซอมบี้ของไอแล้วก็แนวมะม่วงนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่ทรมานทรหดมากแล้วก็ด่านขับรถอยากจะบอกว่ายากมากนะคะทุกคนหัวร้อนกันตามๆไป
อย่ามาเล่นอย่ามาเล่น อย่ามาเล่น อย่ามาเล่นแบบนี้ อย่ามาเล่นแบบนี้ไปเล่นแบบอื่น
<laughs> หัวร้อนมากเลยอ่ะโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอกับนายมะม่วงทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอกับนายมะม่วงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะแล้วนายไปไหนน่ะ
อิม อิมบายอิม
มะม่วงนายไปไหน
อิม
<laughs> เดี๋ยวใจเย็น
อิม บาย
มะม่วงหยุดก่อน
อิม
เราค่อยๆคุยกัน <laughs> มีอะไรค่อยๆคุยกันมะม่วงอย่าใจร้อน
บายอิม อิม อิมเบอร์
<laughs> อย่าใจร้อนมะม่วง อย่าใจร้อน
We got you on my phone.
<laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ